สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ พอดีสามีกบไปซ่อมรถนะคะ ทุกคนนางไปซ่อมรถแล้วตรงข้ามมันก็เป็นสมิธอะไรที่ละ
Grocery store.
โอ้ยผลไม้ที่บ้านเยอะแยะเลย นางก็ซื้อมาเพิ่มอีกแล้วทุกคน <laughs> อาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะซ่อมรถบ่อยมากเลยทุกคน ก็ ทุกคนเป็นเหมือนสามีกบไหมแม็กเขาเรียกแม็กใช่ไหม แม็กที่ครอบไอ้ที่ครอบรถที่ครอบแม็กที่ครอบล้อรถใช่ไหมเขาเรียกแม็กใช่ไหม เขาเรียกอะไรไม่ใช่แม็กเขาเรียกอะไรฝาครอบอ่ะทุกคนฝาครอบรถน่ะ เดี๋ยวฝาครอบรถน่ะทุกคนเดี๋ยวกบลงไปเดี๋ยวกบจะถ่ายให้ดูนะ <laughs> มีใครเป็นเหมือนสามีกบบ้าง หรือว่าเกี่ยวกับอันนี้กบขอนอกเรื่องนิดนึงนะหรือว่าเกี่ยวกับที่ยางอ่ะโดนเหยียบน็อตบ่อยๆแล้วเขาก็แบบว่าถอดเข้าถอดออกเช็คให้เรา ช่วงก่อนนู้นหลายเดือนอันนี้กบขอย้อนกลับไปหลายเดือนที่กบเคยบอกว่า ภายในอาทิตย์เดียวสามีกบโดนเหยียบน็อตอ่ะ5 ครั้ง จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นนะทุกคนแต่กบไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนฟัง เนาะที่รักมันมากกว่านั้นเนาะไอเหยียบน็อตของที่รักน่ะ หลายครั้งมากเหยียบน็อตเหยียบล้อแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็แบบว่า มันก็เหยียบมันเหยียบไม่เหมือนเดิมนะ เหยียบล้อหน้าบ้างล้อหลังข้างขวาบ้างล้อหน้าข้างซ้ายล้อหน้าข้างขวามันสลับกันอยู่แบบเนี้ยหนูก็งงคิดว่าโดนวางยา <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสามีกบอะจะเอากล้องที่ติดหน้ารถอะขึ้นบ้านแต่กบมีความรู้สึกว่าเธอเอาไว้นั่นแหละเอาไว้ในรถนั่นแหละกล้องหน้ารถน่ะที่กบเคยมีเอาไว้ในรถนั่นแหละสามีกบกลัว มันจะหายได้ยังไงกลัวคนเขาขโมยขโมยมันก็รถมันก็พังอะสิอันนี้ความคิดของเขานะทุกคนแต่กบบอกว่าเอาไว้ในรถนั่นแหละทุกคนเอาไว้ข้างล่างนั่นแหละ คือนางเอาไว้ข้างล่างข้างบนนางต้องถอดออกเพราะว่าแบตเตอรี่อ่ะมันใช้ได้ไม่นานไงแล้วก็ลูกชายอ่ะสามีบอกว่าเออนางจะทำให้แต่ว่ามาครั้งนี้นางไม่ได้ทำนางทำแล้วแหละแต่ว่าอุปกรณ์ไม่ครบก็เลยใช้power bank ชาร์จมันคือมันต้องเดินสายอ่ะทุกคนกล้องในรถอ่ะเอออันนี้กบขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บถอดเข้าถอดออกถอดออกถอดเข้าใช่ไหมเหมือนกับไอ้ฝาครอบแม็กอ่ะมันหลวมอ่ะทุกคน แล้วทีนี้นางก็ขับรถไปมันก็ตกหายนางขับรถนางก็ไม่รู้ตัวเองนะว่าฝาครอบอ่ะมันตกหาย มันหายไปเราต้องสั่งอ่ะทุกคนคิดดูแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ มันตกหายไปรอบนึงแล้วก็ไปที่ร้านรถนี่แหละร้านรถตรงข้ามนางจะมีร้านประจำของนางนะมันจะกบเคยพาทุกคนไปแล้วแหละครั้งหนึ่ง นางจะมีร้านประจำนางก็คือเขาก็สั่งอันใหม่ให้ แล้วทีนี้เขาก็สั่งอันใหม่ให้ทีนี้นางก็เหมือนกับมันหลวมที่รักมันหลวมเวลานางล้างรถหรือว่านางอะไรนางเห็นว่ามันหลวมกบก็เลยเขามีคุณแม่คุณอำนาจเขามีไอเดีย อะไรเดี๋ยวกบจะเอาไว้ให้ท้ายคลิปให้ทุกคนได้ชมนะทุกคนว่าเขาทำยังไงกับแม็กรถ <laughs> โอเคมาดูนี่นางไปก็กบบอกให้เขาซื้อของมานิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่า กบไหนๆเขาก็อยู่ที่นั่นแล้วกบก็เลย ให้เขาซื้อ สะโพกไก่ค่ะทุกคน สะโพกไก่มาแพ็คหนึ่ง7 เหรียญ นะคะแล้วก็ได้ต้นหอม ที่รักต้นหอมเท่าไหร่อ่ะ
59
59หรอ
จ้า
59ต่ออันนึงก็เหรียญนึงใช่ไหม2 อันก็เหรียญกว่าก็ถือว่าถูกนะร้านจีนอ่ะเดี๋ยวนี้มันแพงมันขายอันละ59 เซนอ่ะอันละ
มันก็59เซนต์ไง
หรอ
ก็สองอันก็เหรียญกว่า
อ๋อ เฮ้ยเมื่อก่อนเราขายเมื่อก่อนพวกเราซื้ออ่ะ4 อันเหรียญเนาะเดี๋ยวนี้มันแพงมันเริ่มเดี๋ยวนี้มันแพงหนูก็เลยงง
เออ
เออเนี่ยได้มา2 อันค่ะทุกคน แล้วก็นางก็ซื้อส้มของนางมาเหมือนเดิมแหละทุกคนสองแพ็ค บ้านนี้กินแต่ส้มผลไม้ติดบ้าน นี่ ลูกใหญ่เลยนะที่รักรอบนี้ลูกใหญ่เลยนะ ที่รักรอบนี้ที่รักได้ส้มลูกใหญ่อะ
ไม่เหมือนกันมั้งคนจะนั่ง สองสามเลย
แพ็คละ3 พาวนะทุกคน อันนี้นางไม่ได้ตั้งใจเอ้าทำไมขนมซื้อมาน้อยอ่ะปกติซื้อมา 4-5 ห่อมันไม่ลดเหรอ
ไม่ ไม่
ฮะมันไม่มีมันไม่ลดนางมันไม่ลดนางก็เลยไม่ซื้อมาได้ซื้อมาห่อเดียว
เสีย
ปกติซื้อมาเยอะมากใช่ไหมทุกคนจะเห็น อันนี้นางซื้ออันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อนะคะทุกคนนางซื้อองุ่นมาอีกแล้วผลไม้ที่บ้านเยอะมาก ผลไม้ที่บ้านนี่สิ่งที่กบจะมา present ทุกคนนี่ไข่ จริงๆแล้วอยากจะมา present ไข่นางได้ไข่ on sale ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยเรากินทันอยู่แล้วเพราะว่ากบคุณสามีกบกินไข่ประจำทุกคน นี่คือราคาที่เซลล์เหรียญ99ทุกคนแต่จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ ทุกครั้งที่สามีซื้อจะอยู่ที่3 เหรียญ3 เหรียญกว่า3 เหรียญ99ก็ลดลงมากี่เหรียญน่ะ
349มั้ง
349
เหรียญ99
ก็ถือว่าลดเยอะอยู่ทุกคนก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ลดแหละอะ มีความภูมิใจนางก็เลยซื้อมาสองแพ็ค
ตอนนี้เพิ่งเริ่มดูราคาแล้วสมมติไม่ดู
ส่วนนางบอกว่าที่รักมีคนบอกเขามีคนบอกตัวเองใช่ไหมว่าเซลล์อะไรแบบนี้แล้วทีนี้เสร็จสามีก็บอกว่าเออจากนี้ไปฉันจะต้องไปดูซิว่ามันเซลล์
นานแล้วมั้ง นานแล้วเคยเห็น
<laughs> ตรงไหนบ้างทีนี้นางก็ไปดูบอกว่าเอ๊ะทำไมมันเซลล์ไข่ก็โอเคอยู่ ทุกคน นี่ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าคุณอำนาจจะกินไข่บ่อยประจำนางกินทุกวันนะทุกคน นางกินทุกวันแล้วกบก็ใช้ไข่ประจำ นี่ก็โอเคนะที่รัก ถือว่าโอเคเลย แต่ดีใจอะที่ได้แบบได้ไข่มาในราคาที่ถูกกว่าเดิม ถึงแม้ กบเนี่ยเป็นประเภทที่กบกับสามีเป็นประเภทที่ ถึงแม้ว่ามันจะลดลงมาเหรียญหรือ2เหรียญแต่ก็ดีใจที่ได้ของลด <laughs> คือจริงๆถามว่าเยอะไหม ถ้ารวมๆกันหลายๆชิ้นน่ะ ถ้าลดลงมามันก็เยอะถูกไหมทุกคน มันก็ถ้ารวมๆกันมันก็จะเยอะถูกปะแต่ถ้าแบบอย่างน้อยเราไม่ได้ซื้อในราคาเต็มแต่เราก็โอเคไง ถูกปะทุกคน โอเค เดี๋ยวกบจัก ลงไปถ่ายให้ทุกคนดูนะ ว่าที่กบพูดว่าแม็กว่าฝาครอบแม็กรถน่ะ มันเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่กบบอกทุกคน ฝาครอบอะเนี่ยเขาเรียกฝาครอบแม็กใช่ไหม เนี่ยนางก็ไปเอากิ๊บมาติด ติดทุกคน ติดกับ รัดกับแม็ก เวลาเข้าไปร้านไหน อะไรอะร้านซ่อมรถเขาก็ตัดออก เขาก็ตัดออกแล้วก็ซ่อม กบเกี่ยว คิดว่าเกี่ยวกับเข้าออกนี่ มันหลุดทุกอันเลยนะ อันนี้ก็เอามาใส่เหมือนกัน เห็นไหม ทุกล้อ เพราะว่าอะไรที่รักประตู โดนไหมน่ะ หนูเมียนี่เหมือนกันนางก็มาแม็ก นางก็มาแม็กใส่ ทุกคน แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ มันหลุดใช่ไหม อันนั้นก็เหมือนกันนางก็แม็กเหมือนกันแม็กทั้งสี่ล้อเลย พอมันหลุดออกไป ถ้าเราซื้อยี่ห้อของเขาอะ ฝาครอบอันเนี้ยแต่เป็นยี่ห้อของเนี้ยเท่าไหร่นะที่รัก
10 70 80ขึ้นไปมั้ง80
ของจริงได้กี่อัน80 ได้กี่อันเดียว
เดียวมั้งเอาว่าอันเดียวมั้งไม่รู้หรอก
โอ้โห
เราไม่รู้หรอก
80เหรียญ80เหรียญ82 6 3 24 2 ฮะ
60 มั้งน่าจะดูก่อน60มั้งขึ้นไปว่า
แค่ชิ้นเดียวเนาะ ชิ้นเดียวก็แพงนะ แค่ฝาเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อของเขาอะก็ประมาณ60เหรียญขึ้นไปนางบอกถ้า60เหรียญขึ้นไปประมาณ1,500ขึ้นน่ะ ทุกคน แล้วทีนี้เสร็จดีนะ ไปบอกร้านรถ คือไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเราไหม <laughs> หมายความว่า มันหลุดไงนางก็บอกว่าเนี่ยฉันขับไปแล้วมันหลุด นางก็บอกไปที่ร้านประจำของนางนี่แหละ มันหลุดเขาก็เลยสั่งอันใหม่ให้เราล้อไหนอะที่รัก
ข้างหลังขวามือนู่นขับไป
ข้างหลังขวามือที่หนูถ่ายเริ่มต้นบ่ เขาก็เลยสั่งอันใหม่มาให้เรา มันหลุดไงทุกคน น่ะ นี่คืออันใหม่
ไม่เอามาอีกฝั่งนี้มันใส่ฝั่งนี้
ขวามืออันนั้นซ้าย อันนี้ขวา
แต่หลุดฝั่งนั้นแต่มาใส่ฝั่งนี้
โอ้หมอนี้เนาะ โอเค ใครผิดกันแน่คุณอำนาจ
ก็คงไง
<laughs> คุณนั่นแหละผิด โอเคค่ะ ทุกคนกบก็เอามาให้ทุกคนดูนะว่าที่กบพูดมันเป็นยังไงนะ นางก็แม็กหมดทั้ง4อัน มันไม่หลุดแน่นอนนอกจาก จะโดนตัด <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชม